Map Dead Rails ได้อัปเดตอีกแล้วค่ะ ซึ่งเป็นการอัปเดตอาชีพเข้ามาใหม่ สี่ อาชีพ มีอะไรบ้างปะไปดูกัน อาชีพแรกนะคะ อาชีพ Musician หรืออาชีพนักดนตรีสามารถซื้อได้ใน สิบห้า บอลหรือ สิบห้า พันธนบัตรนะคะ เป็นอาชีพที่ใช้เงินแดงน้อย ถ้าหากว่าผู้เล่นใช้อาชีพนี้และเล่นเบนโจ สามารถเพิ่มเลือดให้กับผู้เล่นโดยรอบ เลือดจะสามารถเด้งขึ้นแบบช้าๆ และไม่สามารถเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้เออเราได้เบนโจมาหนึ่งชิ้น แล้วก็อาวุธประชิดเนี่ยไม่มีอาชีพต่อมานะคะ Necromancer หรืออาชีพหมอผี อาชีพนี้เนี่ยศัตรูที่ถูกฆ่าด้วยอาวุธระยะประชิดจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกปลุกชีพมาใหม่ โดยต้องแลกพลังชีวิต สิบ นะคะ สามารถซื้อได้ใน สามสิบห้า พันธนบัตร และได้พลั่วมาหนึ่งอัน เขาน่าจะเอามีดหมอผีมาให้เราด้วยนะคะต่อมานะคะ อาชีพ Pack Master หรืออาชีพคนเลี้ยงสัตว์ อาชีพนี้นะคะ เราจะได้มาพร้อมกับหมาป่า สาม ตัวที่เชื่องมากๆ และถ้าหากมีหมาป่าอื่นมาโจมตีนะคะ หมาป่าตัวนั้นจะกลายเป็นเพื่อนของเรา โอเค ต่อมา ต่อมามนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าเนี่ย มันเรียกว่าอาชีพด้วยเหรอคะทุกคน เออ โอเค อาชีพก็อาชีพ สามารถซื้อได้ใน ห้าสิบพันธนบัตรหรือ ห้าสิบ บอล ถ้าหากว่าเราใช้อาชีพนี้เนี่ย เราจะเพิ่มการวิ่งเร็วคูณสอง เพิ่ม damage และเลือดในเวลากลางคืน แต่ในกลางวันจะเพิ่มความเร็วแค่ ศูนย์จุดเก้า โอเค และได้ไอเทมเริ่มต้นก็คือพลั่ว โห พี่อยากให้เป็นไอเทมเริ่มต้นก็คือกรงเล็บอะไรแบบนี้ แต่ไม่มี โอเค รู้สึกว่าอาชีพมาใหม่เนี่ยเรายังไม่ซื้อ ตังแดงของเราเนี่ยน่าจะพอนะ โอเคปะ มาซื้อกัน สิบห้า พันธนบัตร อาชีพหมอผี สามสิบห้า อาชีพฝึกสัตว์และหมาป่า โอเค เราซื้อทั้งหมด สี่ อาชีพแล้วนะคะ ป้ามาเริ่มที่อาชีพนักเล่นเบนโจ โอเค ติดตั้ง โอเค เราเข้าเกมมาแล้วนะคะ เราก็จะได้บันโจ เอ๊ะ ตอนแรกพี่เรียกว่าแบนโจเหรอ สรุปก็คือชื่อว่าแบนโจหรือบันโจ โอเค อัปเดตอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือที่ขายของนะคะทุกคน ที่ขายของยุ่งยากมากกว่าเดิม ไหนเราลองซื้อถ่านหินดู หยิบขึ้นมามาวาง แล้วก็กด โอเค ได้แล้ว แล้วก็เอาไปใส่ ยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ การซื้อของขายของทำไว้ไม่ได้ตอนนี้ปะ เราจะให้น้องเขานะคะ โดนตีด้วยซอมบี้หรืออะไรก็ได้ แล้วเราจะลองใช้บันโจ เพิ่มเลือดให้น้องเขามาดูว่าการเพิ่มเลือดของบันโจเนี่ย จะเพิ่มเยอะไหม เขาบอกว่าเพิ่มครั้งละช้าๆ เออ มันจะช้าๆแค่ไหน โอเคค่ะ เจอบ้านแล้ว อ่ะ น้อง น้องไปโดนตีมานะคะ โอเค จากเลือดแค่นี้นะคะ เมื่อเราเล่นบันโจ เลือดน้องเขาจะเด้งไหม โอ้โห เลือดเด้ง เด้งตามที่เราดีดนะคะ อ่า ระยะนี้ล่ะ ระยะนี้ วิระยะอยู่ไกลเหมือนกันนะคะทุกคน การเพิ่มเลือดเนี่ยจะสามารถเพิ่มเลือดได้ครั้งละจึงหนึ่งตามจังหวะที่เราเล่น โอเคค่ะ นี่คือประโยชน์ของอาชีพบันโจนะคะ โอเคค่ะ ดูเหมือนว่าขณะที่เราเคลื่อนที่แล้วก็ตีซอมบี้เนี่ย เลือดจะไม่เด้งนะคะดู เลือดจะไม่เด้งนะคะทุกคน ขณะที่เพื่อนเนี่ยตีซอมบี้หรือเคลื่อนไหว เลือดจะไม่สามารถเด้งนะคะอ๋อและบันโจไม่สามารถเพิ่มเลือดให้กับตัวเองได้ เห็นได้จากเลือดตรงนี้นะคะ ดู นี่ไม่สามารถเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ โอเคปะ อาชีพต่อไป อาชีพต่อมานะคะ Necromancer ก็คืออาชีพหมอผี ถ้าหากเราใช้อาวุธระยะประชิดตีศัตรูเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเพื่อนของเรานะคะปะมาดูกัน ตอนนี้เราก็เจอหมู่บ้านแล้วนะคะ อาชีพนี้มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการตีซอมบี้ แล้วก็สามารถปลุกชีพซอมบี้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมปะมาดูกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าน้อยมากเลยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าเทียบกับดาบยก มามามาดู ขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะคะ เพราะว่าเสียงเพลงนี่ดังมากเลย อึ๊บ คืนร่างไหม ไม่คืน เราจะต้องล่อมาทีละตัวนะคะทุกคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ โอ้ มืดแล้ว นี่ไงคะ ไม่ต่างจากดาบหยกเลยนะคะทุกคน มาเช้าแล้วค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เมื่อกี้เป็นคืนซอมบี้ พวกซอมบี้มันตีกันเอง มา สองตัว อุ้ย อุ้ย โดนตี เอ้า เป็นเพื่อนเรากี่ตัวเนี่ย อ่า ลองตีตัวนี้หนึ่งตัว โอเค ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ระยะซอมบี้นี่ค่อนข้างที่จะใกล้นะคะ ไม่ไกล เออ ช่วย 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 เราสามารถจับซอมบี้ของเราได้ไหม จับไม่ได้นะคะ โอ้ เฮ้ย มันทำไมเรียกเพื่อนมาเยอะจังเลย โอ้โห ตุย โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้อยมากเลยนะคะทุกคน โอเค ก็คงรู้แล้วนะคะว่าอาชีพหมอผีเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง ปะ อาชีพต่อไป ต่อมานะคะ อาชีพหมาป่า แต่ว่าตอนนี้อาชีพหมาป่าบั๊กเป็นอาชีพแวมไพร์ซะงั้น โอเค อาชีพหมาป่าถ้าหากว่าเป็นตอนกลางคืนนะคะ จะเพิ่มความเร็วคูณสอง และถ้าหากว่าเป็นกลางวันจะเพิ่มความเร็วแค่ ศูนย์จุดเก้า เองค่ะทุกคน แค่เนี้ย โอเค ปะ ตอนกลางวันนะคะ การเดินก็ ถือว่า มันเร็วไหม ความรู้สึกของการเดินนะคะ ก็เร็วขึ้นนิดนึงนะคะ ในตอนกลางวัน เราจะต้องมีเพื่อนวิ่งข้างๆ และจะได้เทียบว่ามันเร็วแค่ไหน โอเค เราจะมาซื้อน้ำมันงูไว้ก่อนนะคะ การซื้อของเนี่ยก็ยุ่งยากเหมือนเดิม ทำไมเนี่ย ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วย โอเค เราจะต้องรอให้เป็นกลางคืนก่อนนะคะ โอเค เริ่มมืดแล้วค่ะ ขณะที่กำลังเริ่มมืดนะคะ รู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้น เฮ้ย เร็วขึ้นมาก จริงด้วย เร็วกว่าแวมไพร์ซะอีกนะคะทุกคน จากที่รู้สึกได้ตอนกลางวันนะคะ การเดินเนี่ยแวมไพร์เร็วกว่านิดนึงนะคะ ตอนกลางคืน เร็วเหมือนกินน้ำมันงูเลยทุกคน แต่ว่าถ้าหากเรากินน้ำมันงูเข้าไปอีกเนี่ย มันจะวิ่งเร็วแค่ไหน โอเค มาดู โอเค มาดูกัน กินเลย โอ้โห วิ่งโคตรเร็ว โอ้ เร็วเหมือนโปรเลยทุกคน อาชีพนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ตกรถไฟบ่อยๆ นี่วิ่งเร็ว ถ้าหากว่าพวกเราตกตอนกลางคืนเนี่ย พวกเราก็จะวิ่งขึ้นรถไฟทัน นี่ โอเคค่ะทุกคน ปะ อาชีพต่อไป อาชีพสุดท้าย อาชีพ Pack Master นะคะ อาชีพนักฝึกสัตว์ หากเราเข้าเกมมาเนี่ย เราจะมีหมาป่าสามตัวที่เป็นพันธมิตรกับเรา แล้วก็เชื่องมากๆเลย โอเค ปะ ไปดูกัน item class นี่น่าจะมีหมาป่านะคะ โอเค นี่ อ๋อ เราสามารถหยิบหมาป่าได้นะคะ หมาป่าเชื่องๆเลย เก็บใส่กระเป๋าก่อน โอเค ปะ เจอแล้วค่ะทุกคนฝูงหมาป่า โอเค หวังว่าหมาป่ามันจะขึ้นรถไม่ได้นะ ปะลูก ไปกัดมัน เออ ไปกัดมัน กัดมันเลย กัดมันเลย เยี่ยม แล้วก็เอาศพให้มันกิน โอเค อ่ะ กิน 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 โอเค ได้พวกมาแล้ว นักฝึกสัตว์มาแล้ว น้องโบ น้องโบมาแล้ว โมโม โมโม กัดพี่สิ ถ้าหากเรามีเพื่อนเป็นนักฝึกสัตว์เหมือนกันเนี่ย เราก็แบบจับหมาป่าแบบโคตรง่ายดายมากๆ โดยการกินน้ำมันงูเด้งเลือดขึ้นเรื่อยๆ เราก็ได้หมาหลายๆตัวไปลุมบอส เออเด้โอ้โห อาชีพนี้มีลูกเล่นดีมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าทุกคนชอบอาชีพอะไรคะในการอัปเดตใหม่ครั้งนี้ ส่วนตัวพี่นะคะชอบอาชีพ Pack Master อาชีพคนเลี้ยงสัตว์มากๆเลย เพราะทำไมนั่นเหรอ ก็เพราะว่า ไอโบน่ารัก ใช่ ไอโบน่ารัก โอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ใต้คลิปของพี่ข้าวหุงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย